สวัสดีครับ พบกับ Channel เฮียหวังอ่างทอง ฟุตบอลตัวเด็ดประจำวัน ตัวเด็ดวันนี้เลือกไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบ หงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันโฮฟแอนด์อัลเบียน ในคืนวันเสาร์ที่ สามสิบ ตุลาคมเวลา สามทุ่ม เจ้าบ้านหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมที่กำลังฟอร์มแรงสุดๆในตอนนี้ นัดล่าสุดในลีกบุกไปถล่มเอาชนะคู่ปรับอันดับหนึ่งอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาถล่มทลายถึง ห้าประตูต่อศูนย์ โดยโมฮัมเหม็ดซาล่าห์ทำแฮตทริกแรกของฤดูกาลได้สำเร็จ ลิเวอร์พูลรั้งอันดับสองของตารางโดยตามหลังจ่าฝูงเชลซีหนึ่งคะแนน ไร้พ่ายมาแล้ว สิบเก้า เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก เกมรุกกำลังเข้าฟอร์มยิงไป สิบห้า ประตูจาก สี่ เกมหลังสุดในทุกรายการ โดยเสียไปแค่ สอง ประตูเท่านั้น ส่วนนัดล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์เจอร์เก้นคล็อปพักตัวจริงทั้ง สิบเอ็ด คนในเกมที่บุกไปเอาชนะเปรสตันได้ สองประตูต่อศูนย์ในคาราบาวคัพรอบ สิบหก ทีม ฝั่งผู้มาเยือนไบรตันอีกหนึ่งในทีมฟอร์มดีของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้รั้งอันดับที่ ห้า ของตาราง นัดล่าสุดในลีกเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่งประตูต่อสี่ และเมื่อกลางสัปดาห์เพิ่งตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายคาราบาวคัพ ด้วยการพ่ายแพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในการดวลจุดโทษ หลังจากเสมอกันในเวลา สองประตูต่อสอง ทำให้ไบรตันไม่ชนะมาแล้ว ห้า นัดติดต่อกันจากทุกรายการ สถิติการเจอกันของทั้งคู่ ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลไม่แพ้ไบรตันมา สิบสอง เกมติดกัน ก่อนที่จะมาแพ้ทีมนกนางนวลไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ในนัดล่าสุดที่เจอกันที่แอนฟิลด์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยลิเวอร์พูลเก็บได้เพียงคะแนนเดียวเท่านั้นในการเจอกับไบรตันใน สอง นัดของซีซั่นก่อน ฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไบรตันเสมอ สี่ และแพ้ หนึ่ง สภาพความพร้อมของทีม เจ้าบ้านลิเวอร์พูลกำลังมีปัญหากับตัวเลือกในแผงมิดฟิลด์ ทั้งฮาวิเอเลียต เจมิลเนอร์ และฟาบินโญยังบาดเจ็บลงไม่ได้ ขณะที่ตีโก้ อาคันทาร่าและนาบีเคตาล่าสุดกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้ว แต่ยังต้องรอเช็คสภาพความพร้อม โดยแดนกลาง จอร์แดนเฮนเดอร์สันน่าจะยืนร่วมกับเคอร์ติสโจนและอเล็กออกเลตแชมเบอร์เลน เหมือนในเกมครึ่งหลังที่เจอกับแมนยู ส่วนบนแผงแนวรุก ซาร่าจะยืนเป็นตัวหลักที่เหลือสามารถสลับใช้ได้ครบทั้งมาเน่ โจต้า และเฟอร์มิโน โดยช่วงกลางสัปดาห์ หงส์แดงยังมีเกมแชมเปี้ยนลีกกับแอตเลติโกมาดริดรออยู่ในคืนวันพุธที่จะถึงนี้ ฝั่งไบรตันทีมเยือน มิดฟิลด์อย่างซีเวนอัลเซสจะต้องพักยาวถึงปีหน้า เช่นเดียวกับแดนนี่เวลเบกยังต้องพักจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขา ส่วนแดนเบิร์นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายยังต้องรอเช็คความฟิต โดยนัดนี้อดัมลาลาน่าน่าจะได้กลับมาเจอทีมเก่า หลังจากที่ได้พักมาในเกมคาราบาวคัพเมื่อกลางสัปดาห์เช่นเดียวกับอีกสองตัวหลักอย่างมาร์คคูคูเซล่าและนิวโมเป ราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลต่อลูกครึ่งควบสอง ตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในโมเมนตัมที่สุดยอด สวนทางกันกับทีมเยือนไบรตันที่เริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ฟอร์มช่วงหลังเริ่มตกลง การได้กลับมาเล่นในบ้านอีกครั้ง หลังจากเพิ่งผ่านเกมถล่มแมนยูในศึกแดงเดือดมา น่าจะทำให้บรรยากาศในแอนฟิลด์คึกคักเป็นพิเศษ นัดนี้ไม่น่ามีอะไรพลิกล็อก หงส์แดงน่าจะถล่มเอาชนะทีมเยือนไปได้ตามคาด โดยสกอร์น่าจะออกมาที่ลิเวอร์พูลชนะไบรตัน สามประตูต่อศูนย์ เพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียหวังแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ